วุ่นวาย
เค้กอันหนึ่งทำกันสี่มือ
เค้ก เออจะได้กินไหมเนี่ยเค้กเนี่ย
เค้กหนึ่งอันสี่มือ
โอ้ยกูจะบ้าตาย
อันนี้อันนี้คือฝีมือฉันล้วนๆใช่ไหมเธอแค่มาปาดหน้าเอานะอย่านะอ่ย่า
เออ ใช เนี่ยแค่นี้พอละ
เออเอาความดีความชอบนี่ทำเป็นปาดหน้าความดีความชอบนี่ฉันนี่ปักทั้งคืนนาน เอ้าเธอบีบตรงนั้นเหรอ
เออเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆบีบด้วยข้างบนน่ะ
ฉันว่าเธอบีบข้างบน เอาเหรอ
ใจเย็นๆน้องเอ๋ย
แล้วบีบข้างล่างมันจะกินยังไงวะ
เอามันก็มันก็ตักขึ้นได้ด้วยล่ะ
เราเอาไปทั้งถาดไอเนี่ยเหรอ
เออ
นี่ฉันถ่ายวิดีโออยู่นะอย่านินทาคนนะไม่ได้นะ
เธอนั่นแหละนี่ตัวนินทาจะไม่ใช่ฉัน
โยศ
เออช่างมันเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวค่อยเก็บมาแปะข้างบน
คิดทีเดียวเออ ถ้าฉันไปชุดนี้นี่เธอจะให้ฉันไปด้วยไหม
เอาก็แล้วแต่เธอเนาะ สวย เลิศเธอนี่น่าไปเปิดเออเบเกอรี่ว่ะ
บัว แค่กับข้าวนี่เขายุให้ฉันจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
เออเธอน่าเปิด เปิดที่บ้านนี่แหละ
เปิดแบบเหมือนรับอิมบิทที่บ้านไหม เอาละ
อืมก็เหลือเยอะอยู่นะ
เออก็ใส่ข้างบนนี่ไง
ใส่คำว่าเจนนี่
ฮะโบ
ใส่คำว่าเจนนี่ไง
กูจะพิมพ์ยังไงล่ะ
เจเจน
มัน
เจเจ
มันนี่มันใหญ่อ่ะ
เออ
กิน อุ้ยไม่เอากลัวพัง อย่าเลยดีกว่า
เลขสิบสองไง
เออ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 
เห็นไหม ไอเดียฉันมีแต่ฉันไม่เคยทำอะไรแค่นั้นแหละ
นะ โอ้ยโอ้ได้อยู่เว้ย
เหลือตั้งเยอะ
สี่สองนะเฮ้ยมันสี่สองจริงเปล่าวะ
เออ อ่าอันนี้ฉันไม่ก็ไม่รู้นะเพราะว่าเอ่อถ้าพวกเธอคบกันมานานกว่าฉันแล้วเธอยังไม่รู้นี่คือ
เฮ้ยมันสี่สองจริงเปล่าวะแก
สี่ให้แกเติมเอาเอง
มันอ่อนกว่าพี่บุ๋มปีนึงอะ
เอาฉันไม่รู้พี่บุ๋มอายุเท่าไหร่ฉันยังไม่รู้เลย
สี่สาม
อ่าน่ะ
ลองโทรหาพี่บุ๋มดิ
หูจะรู้เหรออะไรนั้น น่ะพาดพิงอีกแล้วแล้วจะลงได้ไหมเนี่ยคลิปเนี่ย ไม่เธอก็เขียนไปสี่สามใช่ไหมถ้าแกสิบสองก็บอกเขียนเผื่อปีหน้า
สี่สองนั่นแหละ
บอก happy วันเกิดย้อนหลัง
ย้อนหลังหนึ่งปีเว้ย
ไม่รู้นะ
เอ้ยลองโทรหามันดิ
จริงอ่ะ
เออ กูทำไปละสี่สองละช่างแม่งมัน
งั้นไม่ต้องถามแล้วมั้ง
ฉันว่ามันอ่อนกว่าพี่บุ๋มปีนึงนะ ลองโทรหามันดิ
หาใคร
ไอ้เจ๊
ก็พูดอยู่ว่าจะภาษา ก็บอกไม่บอกว่ามีเค้กจะได้เอ่อไอ้นี่ซื้อซื้อเทียน เอ สี่สาม มาให้
เอาก็เอาเทียนพรรษาเลยเจ๊เจ๊ชอบเทียนสีเอ่อพรรษาน่ะเจ๊เจ๊จะได้อยู่นานๆให้คนเกลียดเยอะ
เจเจชอบชอบใหญ่ๆใช่ไหมเจเจชอบ ขนาด big size ใช่ไหมเจเจ
ๆเลิศเลิศ เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ
อ่านะสิบสามถูกต้องนะ
สี่สามละ
เจอกัน
เจอกันเจ๊เจอกันนะทำให้เสร็จก่อนจ้า
เขาบอกว่ารับผิดชอบร่วมกันเว้ย
ไม่ฉัน เนี่ยตากตำทำทั้งคืนเลยนะเนี่ย ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน
เฮ้ยเอาดีๆนะเว้ย
กันเนี่ย อย่าดุดีเก่งเว้ย
กูจะ
เธอให้ฉันทำอะไรที่เป็นแบบว่า
เฮ้ยเธอก็เทใส่นั่นดิ
อะไร
แบบค่อยๆเทอย่าตักอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็หกวูบ เออ เฮ้ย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 เริ่มมีสีสันเริ่มสีสันสวยสวยสวย เริ่มสีมาแล้วเริ่มสีมาแล้ว
มันหนาไปเนี่ย เกลี่ยออกดิ
เอาต้องเอาน้ำมาเกลี่ยหน่อย
ซ่อมไหม
อืม มันต้องเอาปกขาวๆนี่ให้หมดอ่ะเธอ
หนาไปเด้อหนาไปหวานเด้อ
เอ้ยทำมันเถอะ เราไม่ได้กิน
เราเอาความสวยงามไว้ก่อน
เออเราความสวยงามไว้ก่อน ช่างมันหาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
เดี๋ยวพี่แป๋วมารับเหรอ
ๆอืม
โอ้ยดีใจได้นั่งเบนซ์แล้ว
แหมเหมือนตัวเองไม่มีเบนซ์กูงึดไหล
เนี่ยแล้วก็รอบนอกด้วยไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอานี้หมด
แต่รอบนอกมันจะโรยยังไงอ่ะมันติดมะพร้าวไม่ใช่เหรอ มันมีรู เลิศ
ลูกลูกนางต้องชอบแน่ๆ
เลิศ เออมันก็เหมาะกับเด็กดีด้วย
อืม
พอแล้วมั้ง
แหมนี่ก่อน
อันนี้ตอนเริ่มทำได้ถ่ายคลิปไหมแม่
บอ เอานั้นข้างนี้ได้ไหม
ก็เอาด้วยในรอบนอกไง
มันก็จะติดมะพร้าวนะ
เนี่ยไม่คิดตั้งแต่เริ่มว่าเออเอามะพร้าวเว้นไว้นิดนึงเนาะ
ไข่
พวกเรานี่แหละฉันนี่แหละอ่ะยอมรับก็ได้วะ
ไม่ได้คิดว่าจะเอาอีนี่หย่อนไง
ไม่ได้เอาจะไม่ไม่ได้คิดจะเอาสี่สามด้วยซ้ำตอนแรกอะ
เออ ไม่ได้คิดจะสี่สามด้วยสี่สิบสองด้วยเด้อร้อนว่ะ
พี่แป๋วมากี่โมง
หกโมงครึ่ง
เนี่ยมันก็นูนออกมา เป็นศิลปะ ร่วมด้วยช่วยกันเว้ย
เฮ้ยเทียนอะ
ไม่มี บอกพี่แป๋วแวะซื้อเทียนไหม
เดี๋ยวฉันหาก่อน
มีเหรอ
น่าจะมี
เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน
ขอบคุณค่ะ
คิดทองให้ได้ทองนะนะ อันนี้ก็อะไร
อย่าจกอย่าจกข้าวเหนียวมันบ่อาย
อันนี้อะไรเนี่ย
เอาอีกเอาอีกหรือเปล่าหมดยัง
โอ้โหเออ
เอ้ยผู้ดี เรืออยู่นะ
นี่
กล้าให้ไหม
เฮ้ย ไอ้เจนมึงเอาคืนเขาเขามีน้อย
ไม่เขาเยอะเลยข้างในนะ
ไม่เอาบ้านเราก็มี
ไม่ของขวัญงานมาเกิดกู
ไม่ต้องห่อนะถ้าอย่างนี้ต้องห่อนะ
เอออันเนี้ยนั่นน่ะ
ทำไมพี่ไม่ไปห่อใส่กล่องให้เขามาแกะอีกทีนึง
มันเข้าไปเอาเลย
ของขวัญวันเกิดเขาผูกโบอีกทีนึง เห็นโบแดงแสลงหัวใจ
ยาก
เอามาปิเตซิงเอ็น
อารีนาซู bitte เยส
ลิกเอาส์
เอ๊ะสี่สิบสามสี่สิบสาม
ลิกเอาส์ Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิด
ข้าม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 
ไอ้สบายได้
อู้
เอามีดประหาร
เล็กอะ
ข้างในเป็นอะไรเป็นไส้อะไรคะขอบคุณค่ะ
ยาได้ อลิส
มาชิมมาชิมมาชิม
ชิฟฟ่อนมะพร้าวพี่
ชิป ชิป
มิดโคโคนุส
Coconut milk
โคโคสนุส จริงอ่ะ เขา ใครนะ ว้าว
อร่อยไหม
อร่อยค่ะอร่อยมากเลย
เออ
เขาต้องกินก่อนไหมล่ะ
เอายังไม่ได้กินเลย
รู้เลยว่าไม่จริง
เต็มปากเลย
ไม่ได้
รู้เลยว่าปลอมมากปลอมมาก
ไม่ปลอมมาเต็มปากเลยเนี่ย
เอ
เอ
เลียม
อ
ออันนี้จากน้องนุ่งนะจากน้องนุ่งอ่ะน้องนุ่ง
น้องนุ่งถ้าน้องไม่นุ่งล่ะ
น้องไม่นุ่งก็แก้ผ้า
อุ้ย
ไอ้
อุ้ยได้ทองอะน้องได้ทอง
จากเราสองคนนะคะ
ไม่ลอกไม่ดำแต่จำไม่ได้
ดังเค มันเป็นอะไรที่ถูกใจเจเจมากเลย
มันเป็นพญานาคนะเธอ
ดังเคเอามาจากไหนกันทำไมสวยจัง ใส่เลยนะนี่
อืมใส่เลยจ้า
อีกรีบเหรอ อืม
เออ
น่ารักมาก thank you อืม
กูเกลียดปากมึงสองคนเนี่ย
อ่ะหันหลังมาทุกคนใครจะดื่มอะไรฉันเรียกหมด
โอ้ยเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่ดื่มเลย
เขาสั่นกระดิ่งแล้วเขาสั่นกระดิ่งแล้ว
เขาสั่นกระดิ่งแล้วจัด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 
ดื่มอะไรใครจะดื่มโค้กดื่มอะไรฉันกินเลยพี่
ดื่มมาเลย ไอ้เจนเบาๆ อ่าซุปเปอร์ อุตส่าห์ว่าทำน้ำเงี้ยวไว้เซอร์ไพรส์เพื่อน ดูสิ เพื่อนหลับ